สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเลยอนค่ะ ผ้านุ่มลื่นใส่สบายมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้ค่ะ detail ช่วงคอจะเป็นคอวีปกค่ะ มีกระดุมตกแต่ง 5 เม็ดเป็นสีเดียวกับตัวชุดนะคะ แล้วก็จะมีการเย็บตีเกล็ดด้านหน้ามาให้ด้วยแบบนี้ค่ะ ในส่วนของแขนนะคะ ความยาวประมาณ 5 ส่วน แต่งเป็นลูกไม้ C2 เนื้อนิ่มนะคะ แล้วก็มีกระดุม 1 เม็ดด้วยค่ะ รุ่นนี้นะคะ ความยาวตัวเสื้ออยู่ที่ 28 นิ้วนั่นเองค่ะ ด้านข้างนะคะจะมีการเย็บจับจีบมาให้ด้วยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นสีพื้นแบบนี้เลยค่ะ จากความยาวประมาณ 5 ส่วนค่ะ แต่งเป็นลูกไม้ C2 เนื้อนิ่มนะคะ แล้วก็มีกระดุม 1 เม็ดให้ด้วยค่ะ ความยาวตัวเสื้อรุ่นนี้อยู่ที่ 28 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงชายเสื้อนะคะจะมีการเย็บจับจีบมาให้ด้วยแบบนี้ 2 ฝั่งเลยค่ะ แล้วก็แต่งกระดุมมาให้ด้วยค่ะ ความยาวตัวเสื้อรุ่นนี้นะคะอยู่ที่ 27 นิ้วนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีการเย็บจับจีบตรงชายเสื้อให้ด้วยซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสีพื้นค่ะ รุ่นนี้มีหลาย